ยินดีต้อนรับสู่ MotorMind สถานที่ที่ความหลงใหล และสมรรถนะมาบรรจบกัน และทุกคันมีเรื่องราวของตัวเอง หากคุณคือคนที่รักรถยนต์ที่รวมความล้ำสมัยความแข็งแกร่ง และความงดงามไว้ในหนึ่งเดียว ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับสิ่งที่พิเศษสุดจริง ๆ มันไม่ใช่กระบะธรรมดา ไม่ใช่แค่โตโยต้ารุ่นใหม่ แต่นี่คืออนาคตของความแกร่งในนิยามใหม่ทั้งหมดนี่คือ Toyota Hilux Travo 2026 เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นจะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถกระบะไปตลอดกาล ลองจินตนาการถึงการยืนอยู่ตรงหน้ารถที่ดูพร้อมลุยทุกสถานการณ์เส้นสายของตัวรถแข็งแรงดุดัน และล้ำสมัย ตั้งแต่แรกเห็น Toyota Hilux Travo 2026 แสดงตัวตนออกมาทันทีที่คุณมองเห็นมันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังจุดมุ่งหมาย และความก้าวหน้าด้านหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่หมด พร้อมท่าทางที่กว้างและมั่นคงไฟหน้าเลดแบบคมกริบ และกระจังหน้าทรงใหม่ที่ให้ลุคดุดันแต่ยังคงความหรูหราโตโยต้ากล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดด้านดีไซน์ทำให้ Travo ดูเท่และพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ตัวรถสูงขึ้นกว่าเดิมให้ความรู้สึกมั่นคง และสง่างามเส้นสันบนตัวถังชัดเจนโป่งล้อกว้าง และเส้นโค้งที่ออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ช่วยสร้างความรู้สึกของการเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่จอดนิ่งรายละเอียดทุกส่วน ตั้งแต่เส้นอากาศพลศาสตร์ ไปจนถึงล้ออัลลอยขัดเงาแสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศด้านวิศวกรรมของโตโยต้าด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดที่ทอดยาวเชื่อมต่อกัน เป็นเส้นเดียวส่องแสงเรืองรองในยามค่ำคืนทำให้ Hilux Travo 2026 โดดเด่น และน่าหลงใหลในทุกมุมมอง แต่ความมหัศจรรย์ของ Toyota Hilux Travo 2026 ไม่ได้อยู่แค่ที่รูปลักษณ์สิ่งที่อยู่ภายในต่างหากที่ทำให้มันกลายเป็นตำนานพลังคือหัวใจของ Hilux มาทุกยุค และ Travo ยังคงรักษามรดกนั้นไว้แต่เพิ่มความล้ำสมัย เข้าไปใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร ที่ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบไฮบริดให้แรงบิดมหาศาล ในขณะที่ประหยัดเชื้อเพลิงอย่างเหลือเชื่อคุณจึงได้ทั้งพลังและความประหยัดในคันเดียว แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้ามาแบบทันใจทำให้การเร่งความเร็ว เป็นไปอย่างราบรื่น ส่วนเครื่องยนต์ดีเซล ก็ให้พละกำลังแบบดิบๆที่เหมาะสำหรับลากจูงบรรทุกหรือขับลุยทุกสภาพถนน Hilux Travo 2026 ทำได้ทุกอย่าง โดยไม่เหน็ดเหนื่อย แต่เมื่ออยู่ในเมืองระบบไฮบริดจะเข้ามาช่วยให้ขับเงียบและนุ่มนวลโตโยต้าได้สร้างสมดุลที่ลงตัวรถกระบะที่พร้อมทั้งทางเรียบทางโหดและถนนในเมืองในคันเดียว ระบบบังคับเลี้ยวตอบสนองได้ดีกว่าเดิมระบบกันสะเทือนอัจฉริยะปรับตัวตามสภาพพื้นผิวทำให้การขับขี่นุ่มสบายมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะวิ่งบนถนนลาดยางหรือเส้นทางขรุขระ Hilux Travo 2026 มอบความมั่นใจ และการควบคุมที่เหนือกว่าระบบช่วงล่างและโครงสร้างใหม่ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนให้การขับขี่นิ่ง และมั่นคงในทุกจังหวะ เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะพบกับอีกโลกหนึ่งห้องโดยสารของ Toyota Hilux Travo 2026 ให้ความรู้สึกเหมือน SUV หรูมากกว่ารถกระบะทุกจุดได้รับการออกแบบ ให้โอบล้อม ด้วยความสบาย และเทคโนโลยีล้ำยุคแสงไฟภายในห้องโดยสารแบบ Ambient ให้บรรยากาศอบอุ่นเบาะหนังพรีเมียมมีทั้งระบบอุ่น และระบายอากาศแผงคอนโซลดีไซน์แบบมินิมอลมีหน้าจอ สัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย หน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลครบครันทั้งความเร็วระดับพลังงาน และการทำงานของระบบไฮบริดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อม Paddle Shift ช่วยให้การขับขี่สนุกขึ้น โตโยต้าใส่ใจทุกอย่างตั้งแต่ตำแหน่งปุ่มไปจนถึงสัมผัสของวัสดุทุกอย่าง ในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าก้าวไปอีกระดับ Hilux Travo 2026 มาพร้อมระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 3.0 ล่าสุด รวมฟังก์ชันอย่าง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Detection และระบบเบรกอัตโนมัติ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาช่วยให้จอดได้ง่ายขึ้น กล้องเฉพาะสำหรับโหมดออฟโรดแสดงภาพพื้นดินแบบเรียลไทม์โตโยต้ายังเพิ่มโหมด Trail ที่ปรับแรงบิด และการยึดเกาะตามพื้นผิวอัตโนมัติไม่ว่าจะทรายโคลนหรือหิมะ ในด้านการลุย Hilux Travo 2026 ยังคงความเป็นตำนาน แต่ยกระดับขึ้นอีกขั้นระยะความสูงใต้ท้องเพิ่มขึ้นมุมไต่ และมุมลงชันมากกว่าเดิมแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถแข็งแรงกว่าเดิม ด้วยพลังไฮบริดที่ให้แรงบิดทันทีการปีนเขาหรือวิ่งผ่านหล่มโคลนเป็นเรื่องง่ายระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะกระจายแรงได้แม่นยำให้การยึดเกาะสูงสุด ในทุกสถานการณ์ โตโยต้ายังใส่ระบบ AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับ Travo จะปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบช่วงล่างให้เหมาะกับสไตล์ของคุณไม่ว่าจะชอบขับแบบแรงประหยัด หรือเน้นความนุ่มระบบนี้จะเรียนรู้และปรับอัตโนมัติมันคือผู้ช่วยอัจฉริยะบนท้องถนน แม้จะทรงพลังแต่ Hilux Travo 2026 ก็ยังประหยัดกว่าเดิมมากระบบเบรกแบบ Regenerative เก็บพลังงาน จากการเบรกมาใช้ในภายหลังช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือเป็นรถที่ทั้งแรงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในเวลาเดียวกัน ด้านความสะดวกสบายโตโยต้าจัดเต็ม ตั้งแต่ระบบเปิดประตูโดยไม่ใช้กุญแจสตาร์ทด้วยปุ่มเดียว หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ไปจนถึงไฟ Ambient ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ระบบเสียง JBL สุดพรีเมียมเปลี่ยนทุกการเดินทาง ให้เป็นคอนเสิร์ตส่วนตัวระบบมัลติมีเดียใหม่ของ Toyota รองรับการสั่งงานด้วยเสียงการนำทางผ่านคลาวด์และอัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ Travo 2026 ถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม TNGA-F เดียวกับ Land Cruiser 300 และ Tacoma ใหม่ ทำให้โครงสร้างแข็งแรงปลอดภัย และมั่นคงยิ่งขึ้นตัวถังใหม่ ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนเพิ่มความแม่นยำในการควบคุมนี่คือรถ ที่ให้ทั้งความสบาย และความมั่นใจในทุกเส้นทาง กระบะท้ายออกแบบใหม่ ใช้วัสดุคอมโพสิตทนทานต่อแรงกระแทก และการกัดกร่อน มีจุดยึดสัมภาระปลั๊กไฟสำหรับอุปกรณ์และบันไดท้ายที่ช่วยให้ขึ้นลงสะดวกโตโยต้าออกแบบ ให้ Travo พร้อมทั้งงานหนัก และการผจญภัย ไฟหน้าปรับตามสภาพถนนอัตโนมัติไฟกลางวันแบบ signature ช่วยให้จดจำได้ทันทีเมื่อเห็นจากไกลทุกองค์ประกอบของรถคันนี้เต็ม ไปด้วยความพิถีพิถันมันไม่ใช่แค่ยานยนต์ แต่มันคือศิลปะบนล้อ เรื่องความปลอดภัย Toyota ไม่เคยประนีประนอมมีถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างเสริมความแข็งแรง และระบบป้องกันการชนขั้นสูงปกป้องทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร Toyota ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและ Travo ก็คือหลักฐานของคำสัญญานั้น เมื่ออยู่หลังพวงมาลัย Hilux Travo 2026 ความรู้สึกคือพลัง และความมั่นใจเสียงเครื่องยนต์ ผสมผสานระหว่างพลังไฟฟ้า และดีเซลอย่างลงตัวการเร่งตอบสนองทันทีการบังคับเลี้ยวแม่นยำ และทุกโค้งให้ความมั่นใจระบบไฮบริดสลับการทำงานอย่างนุ่มนวลโดยไม่รู้สึกสะดุดห้องโดยสารเงียบสงบการขับขี่ เป็นประสบการณ์ที่ทั้งทรงพลังและผ่อนคลาย Travo 2026 คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี และตำนานมันเคารพความแข็งแกร่งของ Hilux ดั้งเดิม แต่เติมความล้ำแห่งอนาคตเข้าไปเป็นรถที่สร้างมาเพื่อคนที่ไม่ยอมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคนที่ต้องการพลังแต่ก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมคนที่ชอบการผจญภัย แต่ก็รักความสบาย Toyota ใส่คุณภาพในทุกชิ้นส่วนรถคันนี้ พร้อมสำหรับทุกสภาพอากาศและทุกภูมิประเทศ ตั้งแต่ทะเลทรายร้อนจัดไปจนถึงภูเขาหิมะมันไม่ได้ถูกสร้างมาแค่ให้ทนแต่มันถูกสร้างมาให้เหนือกว่า ไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานหรือเดินทางท่องเที่ยว Hilux Travo 2026 คือคู่หูที่ไว้ใจได้บรรทุกหนัก ก็ทำได้ลุยไกลก็ไปถึงมีหลายรุ่นให้เลือกตามสไตล์ของคุณตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่คุ้มค่าจนถึงรุ่นท็อปสุดหรูแต่ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ยังคง DNA ของ Hilux อย่างครบถ้วน แข็งแรงทนทานและเปี่ยมด้วยนวัตกรรม Hilux Travo 2026 คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคใหม่ เป็นการผสมผสานระหว่างพลัง และความยั่งยืนในดีไซน์ ที่สะกดทุกสายตาชื่อ Hilux เคยหมายถึงความแข็งแกร่ง แต่ตอนนี้ Travo ได้เติมคำว่าพัฒนาเข้าไป ทุกครั้งที่ขับคุณจะสัมผัสได้ถึงอิสรภาพ และความมั่นใจว่ารถของคุณ พร้อมเผชิญทุกเส้นทาง และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Toyota Hilux Travo 2026 พิเศษกว่าทุกคันที่เคยมีมามัน ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือตัวตนของคนที่กล้าคิดกล้าฝันและกล้าที่จะไปต่อ หากคุณพร้อมสำหรับอนาคตของสมรรถนะความสบาย และความสามารถเหนือระดับถึงเวลาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Travo 2026 รถที่ถูกสร้างมาเพื่อพิชิตสร้างแรงบันดาลใจ และคงอยู่เหนือกาลเวลานี่คือการปฏิวัติแห่งวงการรถกระบะ ขอบคุณที่รับชม MotorMind หากคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์แชร์ให้เพื่อนที่รักรถและกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ จากโลกของยนตรกรรมแล้วพบกันใหม่ ในตอนหน้ารักษาใจไว้กับมอเตอร์ และวิญญาณไว้บนถนน